ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ วันนี้ได้กิน หอมขนุนนะครับ น่าจะสุกนะครับผม ทั้งหมดมันออกไป แปดหน่วยแปดลูกนะครับ ตอนนี้เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วก็เจ็ด นะครับ คราวที่แล้วก็ออกมาก็รู้สึกว่าเป็นขนุนพันธุ์ดีเลยนะครับ เป็นขนุนพันธุ์อย่างดีเลยนะครับ เนาะ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็ จะเก็บขนุน นะครับ คงไม่กินนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบขนุน นะครับ ถ้าเอาเนื้อขนุนนะครับ ไปทำอะไรนะ ทับทิมกรอบก็ พอทานได้อยู่ เอาไปผสมใส่กับทับทิมกรอบนะครับแต่ถ้าให้กินแบบ ขนุนโดยตรงเลยนี่ คงไม่ไหวนะครับ อันนี้ขนุนนะครับไม่ใช่ทุเรียน บางคนมองดูคล้ายๆทุเรียนนะครับเพราะว่าหนามของเขารู้สึกว่า ใหญ่ดีนะครับ นี่ก็ออก ตรงบริเวณข้างบ้านนะครับเห็นไหมครับ ต้นขนุน ส่วนฝั่งทางนั้นก็เป็นตะลิงปิงนะครับ ตะลิงปิงนี้ก็ออกตลอดฤดูกาลเลย กินไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับ ใครท่านไหนที่ต้องการจวดจัดนะครับ ง่วงเหงาหาวนอนก็ แวะมาเอาได้นะครับต้นตะลิงปิง ลูกตะลิงปิงอร่อยๆนะครับ เปรี้ยวๆนะครับผม อันนี้ก็ เป็นผลผลิตข้างบ้านนะครับ <coughs> ปลูกไว้ข้างบ้าน ที่แรกนึกว่าจะเป็นขนุนฝ้ายนะครับ ว่าจะตัดทิ้งแต่ก็โอ้ไม่เป็นไรหรอก ไหนๆก็เป็นต้นไม้ก็ปลูกเอาไว้ให้มัน เป็นร่มเงานะครับเขาบอกว่า มีบ้านต้องมีต้นขนุน มีต้นมะยมมีต้น มะเฟือง <laughs> โอ้เนาะขนุนก็หนุนนำว่างั้น อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับที่แน่ๆก็ปลูกขนุนก็ชอบทานก็ได้กินอย่างนี้นะครับผม เนาะเอาได้แล้วนะครับลูกขนุนหอมๆนี่จะไปให้เพื่อนบ้านแล้วกันนะครับ เอาไปให้ป้าข้างบ้านกินแล้วกัน นะครับเพราะว่าของเรานี่มี เยอะแล้ว ยังเหลืออีกหกลูกหกหน่วย นะครับลูกขนุนนี่ หอมๆเลยนะครับดมกลิ่นได้นะครับ <laughs> อันนี้ก็เปิดร้านตามปกตินะครับที่หมูป่าคาเฟ่นะครับ หมูป่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับยังไม่ได้ใส่ภาษาไทยนะครับ หมูป่าคาเฟ่ and คาเฟ่ and restaurant นะครับ หมูป่า บรรยากาศก็บ้านๆนะครับสไตล์บ้านๆ ใครที่มาก็ มาแวะนั่งได้นะครับบริเวณหลบมุมนี้ก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ในเขต สกลนครนะครับถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็แวะมาทานได้นั่ง ชิวๆนะครับนั่งชิวๆได้นะครับ ก็ไม่มีแอร์นะครับ ไม่มีแอร์ ถ้ามีแอร์นี่ก็ อ่าต้องเข้าไปในห้องนอนแล้วกันนะครับ <laughs> นี่นะครับ บริเวณข้างๆนี่ก็ ที่จริงแบบนี้ก็สบายดีปลอดภัยห่างไกลจากโควิดเนาะ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กาแฟกกอกด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจผลิตภัณฑ์ดีๆก็ นะครับ สั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ กาแฟกกอกนะครับเซฟอนอีนะครับ แล้วก็โกโก้นะครับนี่ นะครับ ก็ขอเจ็บจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ